สวัสดีจ้า แฟนคลับทุกคนคลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ หลังจากยายไป
หาเห็ดกับสอน
<laughs> หาเฮ็ดกับสอนมาแล้วยายกะ
สิมายามรอบต่อได้อพี่น้อง
สิมายามรอบเด้อจ้าเด้อ สิเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศ เด้อจ้าหรือทั่วโลกเด้อจ้า ไปไปยามเบิ่ง
สวัสดีครับ
อืมสิมานบ่
มาเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้า อ่ะไปติดตามยายได้เด้อจ้าเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ไป มาลุ่นลุ่นลุ่นเด้อจ้าเด้อ เออ
ดินทั้งนอก
ลุ่นได้เลย
ดินทั้งหลอก
เออ
หรือทั้งนอกบ่
เอาสาว
เขาบ่ เออ เสียงตัวกหลุด
อืม เอาพี่น้อง นานถืออยู่
ตัวหนึ่งพี่น้อง ถือบ่หลาย
ถือ ก็ย่ามไปแต่เสาละเทื่อนึงเนาะมันจึงถือกี่เทา
โอ้ ยถือบ่ห้ลายก็ว่าซั่นนั่นแหละ
เออ
ก็ว่ามันถือบ่หลาย
อืม ยายกะ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเลยจ้าเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้ยาย
มันยัง ผู้บ่ลง
ขอบคุณหลายๆ <laughs> ยายเฮ็ดจะได้กะเบิ่งขอบคุณด้วยใจจริงเด้อจ้าเด้อ อืม
หลังนี่ถือน้อยนึง
บาย ไปต่อ
ไปทางพูดเลย
เที่ยง เวลานี้เที่ยง <laughs> ย่ามมึงเที่ยงมึงย่ามมึงตอนเที่ยงมึงตอนแรงยายก็ย่ามแล้วยายก็สิ ให้เบิ่งย่ามตอนเที่ยง ตอนเช้าตาทองก็ ยามได้เยอะ ฝนตกเมื่อคืนเลยนะเมื่อคืนนี้ เออ ตาทองเลยมายามกลางเว้นให้เบิ่งนี่จ้าเด้อ ให้พี่น้องแฟนครับ
ได้เบิ่ง
ให้ได้เบิ่งได้หยังยาย ยายคือฮอด แฟนครับชูผู้ชูคน เลยจ้าเด้อแฟนครับกะเป็นกำลังใจให้ยาย ยายก็สิไม่แห้งเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า โอ้ยยาย <laughs> ว่า ดูหลายเถอะเนาะพี่น้อง รำคาญเขาอยู่ว่าพี่น้องพี่น้องสิรำคาญเนาะจ้าเนาะ ไม่ยังเท่า
ก็ได้เลย
เออแต่มันมาหล่นนี่ฝนตกมืด มือมือคืนมือคืนไหมล่ะ <laughs> ปลาบื้น
ปลาบื้น บ่อนปลาบื้นบ่อน
ยาย ยายก็บ่ได้เงี่ยงปลาบื้นแหล้ว อืม มันตกแห้งยายก็บ่ได้มาเงี่ยงมาหยังให้เบิ่ง
นี่บ่นี่
เอา
มีปลาบื้นบ่นี่
ป่ามัน
ปลาลงตรงบ่
อืมลงโตงบ่โตงน้อย อืม
มันน้อยละพี่น้อง
ผ้าหมูทั้งผุนที่น้อยทั้งทั้งหัวทับท่านพุ่นที่น้อยเถา พุ่นโตพุ่นสิได้หลายเนาะ
คือ
ตัวนี้บ้านยายบ่เคยท่วมเด้อจ้าเด้อ อืม
นี่เดี๋ยวเด้อพี่น้องอู้
ไหเถา ไห
บักหอยน้อย
นานพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ พี่น้องมีหอดบ่หอยโชลี
มัน
หมานหมาน ไปต่อ <laughs> อยู่พระอันนี้ของท่วม เนาะเถาเนาะอยู่ห้วยทับถอกทับท่านของท่วม
อยู่ทางผลทางน้ำ
เออทางน้ำอันนี้ไหลลงไปบ้านยายนี่มันสูง
ลงไปแล้วพี่เมิดเนาะพี่น้อง
เออ บ้านหัวนาตำบลนานวลอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้ายายอยู่บ้านหัวนาสูงแห้งเด้อจ้านี่บ่ท่วมเลยแหละยายสิทายให้เบิ่งนี่ มีแต่เขาเขียวชอุ่ม บ่ท่วมคือ หมู่เพิ่นดอกหมู่เพิ่นนั่นไห้เทิงท่วม เขาเทิงท่วมอีหยังเท่าท่วม
สมทาง
ท่วม ท่วมทางเทิงท่วม
ความ ความพี่น้อง
ท่วมป่าไม้เด้อจ้าเด้อ
เมิดเลยพี่น้องครับ
อืมเท่าพุ่น น้ำไหลลงไปจากผีได้จ้า ไปลุยต่อ <laughs>
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ลุ้นเบิ่งอีเบิ่ง จ้า
โอ้หลังนี่
เอา
มีเสียงป้าดี
ลุ้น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 พี่น้องลุ้นลุ้น
บ่ได้ยินเสียงป้าดีเลยพี่น้องเอ้ย
อืม นาน
ตัว
เออ ให้เบิ่งเท้า ให้เบิ่ง
ครับตู้พี่น้อง
เออถือกอยู่พี่น้องกระปูกระถือก ก็ได้ยังสี่เลยเท้าได้เอาไป มื้อเช้านี่กะ เครื่องคู่ มื้อเช้า เลยเลยมายามช่วงบ่าย
ส่งส่งส่งเสียงพี่น้องมาท่านบาย
ช่วงนี้ <laughs> โอ้ยกลัวสิยามแล้ว <laughs> อืม นี่พี่น้อง
แล้วมันจับแน่นอีหลี
ไปลุ่นต่อไป อืม อย่าเบื่อยายเด้อยาย พยายามจะหลอบเนาะพี่น้องเนาะก็หากินจังสี่แหละ
ถ้าเบิ่งรอบ
เออเทิงหาเบิ่งยามหลอบแล้วก็หาใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ หากินหาอยาก คันบ่หาก็บ่ได้กิน
หลังจาก
มาแฟนครับอยากได้ปน
ไปเขาป่าน้อยนึงเด้อพี่น้อง
อืม อยากได้แกงก็มาเอาในยายกับตาเด้อ อืม แฟนครับ อยู่ทางใกล้ๆทางต่างประเทศก็บินมา <laughs>
บินมาเลยนะ
ปลาเออเออไปบินมาเอาปลา ปลาเข็งทอด ตำส้มบะฮุงเนาะพี่น้องเนาะเออ ไปต่อไปแห้งนะ อืมยายกะสิอื่นหมดทุกคนนี่แหละจ้าที่เป็นแฟนคลับยาย เอ้ย ยามตอนเที่ยงหอนเนาะเถาเนาะ
ต้องหาเราไม่ได้หรอก ตายอยู่ใกล้ๆเลย
ไป
รุ่นแห้งพี่น้อง
เออ
รอบหลังนี่ทวงเตื้อเตื้อ
ไทย เอาเบิ้ง โอ้ยมุดไปเลย รอบหลังนี้รุ่นเบิ้งพี่น้อง
น้ำเลย จะน่ะถือแต่กระปู
นาน ดีแล้วถือกระปู ถือปูกินปู
ถือปลากินปลาถือปลากินปลา
เนาะพี่น้องเนาะ อืม
ที่ละโค้งมันพี่น้อง
เออโขงมาเอาเด้อมากับปูน้ำ ไปแกงไปออม ไป ได้ จังมือพื้นท่วมเขาท่วมน้ำก็ให้บกเร็วๆเด้อเขาไม่ท่วมเขาเสียเลยได้พี่น้องเอ้ย ให้บกเร็วๆ บ้านยายนี่บก เออ หมดคืนเนาะ น้ำลงมานี่ไหลอ๋อลุ่นมึง เท้า สามหลังแล้วเนาะเท้า อืม หลังจากยะตาทองไปเฮ็ดหลอบไปเฮ็ดหลอบไว้แล้ว ซ้อมหลอบไว้ นี่
สอง
ตัวใหญ่
สองตัวพี่น้อง
ตัว
สองสามตัวพี่น้อง
อืม
สองไปแล้วพี่น้องเด้อ
มีแต่ปลาขอน้อยกับกระปู ย่างมาเว้นถือแต่กระปูเนาะเท้าเนาะ ทั้งเสาแค่นี้ถือป้า
ป่ามันแรงแต่ตั้งที่
<laughs> เอาไป อืมเอาไปแลนกลางคืนเนาะ อืมไปกลางเว้นก็กินกับปูก็กินเนาะเท้า
พี่น้อง เออ
<laughs> มวนมวน
ทำนี่ก็พ่อแล้วพี่น้องหอมปากหอมคอป้อนกันร่นหลายมันจืด
<laughs> อืม
ป้อนร่นหลายมันจืดตัวพี่น้อง
ไป อืม
ป้อนที่ละหน่อย
ว่าวเก่งๆในตาทอง เออ ปูไปให้พี่น้องตำสม เนาะเถาเนาะ <laughs> หลุดอีกหลังนี่เด้อจ้าเด้อหมานได้เท่าให้หมานหมานเด้อ พี่น้องรุ่นเบิ่งหลังนี่อีกเบิ่ง
หมานคือเก่า
<laughs> อ๋อ ฮ้อนฮ้อน โยกคืน
หมานคือเก่า
เออ
นาน
มันขาด
หมานคือเก่าหมานปลาเข็ง
อืม ปลาเข็งก็ย่างไปมื้อเช้าก็ได้ซำนี้ก็ดี พอปนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
หมานคือเก่าพี่น้องหมานคือเก่า
เดินเดินชมมาเจอชมลมแท็กซี่คนเก่า ดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารคือขาประจำส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยแม่อีน้อยแล้วมานั่งพังลำแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วโทนี่เลยเด้อจ้าเด้อ
มานั่งพักล่ำให้
หล่นอีกพี่น้อง น้ำบ่ไหลเลยตัวนี้
ไหล
เต้
ไหลคือเก่าแหละ
ไหลคอย นี่ อันนี้เลยเคยได้ตัวใหญ่ๆ
คือ เสียงมันดี เออน่ะ
นาน
อือ
ได้ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง แม่นบ่เฒ่า
อือ
เบิ่งเบิ่งปลาเข็งใหญ่เด้อจ้าเด้อจังหน่อยนี่ไปเทออกเถอะ นี่ปลาเข็งใหญ่เห็นบ่พี่น้อง ตัวใหญ่ฮะไปเท ก็สิพาไป เบิ่ง เบิ่งเฮ็ดหมองนั้นเคยออกได้จ้านี่เนาะเฒ่าเนาะย่างไปทางพี่แหละ มองเฮ็ดออกด้วยจ้าน่ะ ปุ่มนั่นเลยเคยออกเฮ็ดปวกเพิ่นว่า ยายสิถามแต่ท้องเบิ่งสิหมานบ่ ออกบ่ละเฒ่าหมานบ่ละเฒ่า บ่มีเลยนะ มึงอุ้มนั่นแหละบ่มีเลยก็มามาไปหายามไปมาแล้ว <laughs> ยายสิคลิปคลิปสั้นๆเด้อจ้าเด้ อเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็มาแล้วเดี๋ยวก็ออก เออนี่อีกหลังหนึ่งหลังใหญ่ๆ อ้าวรุ่นอีกเบิ้ง
บ่พี่น้อง เขาหลอบบ่มีป้าบ่
เออดินอยู่พี่น้องดินอยู่
ป้ายังดี
ดูเออนี่รุ่นรุ่นรุ่น
แน่เห็นแต่กระปู
นะ
ป้าดินอยู่ข้างนอกบ่
ตีเอ้า เออ
อืม
ไม่หยัง
แน่บ่เห็นหลอบเลย
เนี่ยมาเห็นหลอบเลย
มืด
เออ เอาล่าง
โอ้ปลาดุกพี่น้อง
หลินปลาดุกเด้อจ้าเอา
ปลาดุกพี่น้อง
อืมเอาเท้า
อุ้ยหลอบเกือบออก
เฮ้ นั่นเห็นบ่ คัดจังสี่ต้องออกเลยนี่ป้านี่กระสันถึกหลาย
อืม
โอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่เป็น
เนาะ แม่น ใหญ่เฮ็ดเป็น
<laughs> นี่ โอ้ปลาดุกสามโตแม่นบ่เฒ่า เอ้ยมื้อนี้ ยายสิกินแซ่บๆไปเลย
อุ้ยปูตัวใหญ่
ปูเอาลงมาเออนี่
ใส่ จะบ่ลง
ไอ้ ถือหอดปลาซิวอ่าวด้วยจ้านี่ นี่ปลาซิวอ่าวอุ้ยถือหอดป้า นี่ป้านี่มีอยู่ตัวเฒ่า เออปลาขาว นี่ให้เราปลาซิวโอ้ย
จะมันบ่ไปเลย
ให้เรายายสิให้เบิ่งปลาซิวอ่าวโอ้ นี่ปลาซิวอ่าวกับปลาขาวด้วยจ้า นี่ตัวงามๆ อีก ตัวนี้ต่อ โอ้ยหล่มหมดแล้วเขา
หญ้า
หญ้านะ
อืม
ขอแต่เขาอู้หญ้าเขาอื่นหญ้าอหยังตัวนี้ หญ้าของแขนอู้ยหลาย พี่น้อง
ทั้งหญ้า
โมเมนเขาด้วยจ้านะหญ้าของแขน
ทั้งหญ้าทั้งเขานั่นแหละพี่น้อง
ผสมกันอยู่ งามจนหล่มนี่เห็นบ่นะ
ครับ
เอาไป ลุยต่อ เห็นหงเดือเขา แดดซอง
น้ำท่วมหมดพี่น้องเอ้ย
อ่ะ รุ่นแห้งรุ่นรุ่นเบิ้ง
น้ำท่วมรอบหมด
โอ้ย
ดิ้นดิ้นดิ้น
เร็ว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 
ไล่ให้ดิ้นก็บ่ดี
เร็วเร็วเร็วเขา
โอ้
บ่เห็นหง
ย บ่เห็นหุงนะ
เออ
น่ะบ่เห็นหุงดี
เออนั่นเด้อถืออยู่พี่น้อง นี่นี่นี่
ผู้ธรรมะเขา
ปูหลายคักเลยเนาะเอ้า
ปูหน้าคากี่เขาว่ะ
ไปไปนี่ ยายสิไป สรุปอยู่เฮือน อีก กลับบ้าน มาเบิ่งหน่อใหม่เนาะจ้าเนาะ
มึงเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
แต่ยายสิบ่ให้แต่ยายสิบ่ได้ซับให้เห็นดอกจ้านับเบิ่งเถา
บ่ทันได้สับเด้อ
นับเบิ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สอง
สอง สาม
นี่เห็นบ่พี่น้อง
สี่
อืม
ห้า
เอา
หก
หกพี่น้อง
เจ็ด
เจ็ดเออ
แปด
ไล่หูไล่ตาก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า
แปดเด้อพี่น้อง
อุ้ยพี่น้องเก้า
เก้า สิบสิบเอ็ดสิ้บสอง
อุ ยพี่น้อง
สิบสองล่ะข้างใต้มีบ่
แน่เบิ้งแน่เบิ้งหน่อใหม่ของ
เออก็นับต่อที่ล่ะ
พี่น้องเอ้ย นี่เต็มอยู่นี่ อุ้ยมาเด้อเพื่อนครับ
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สุผู้สุคน อือ
อู้สิบหกครับพี่
ปาดปาดคือหลายแท้พี่น้องเอ้ยออกดีดีดี
แต่ทั้งพี่สิบหกแล้วพี่น้อง
เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องไปเท้าวันนี้
หกล่ะ สิบหกล่ะอุ้ย
ยังว่าหลายหลาย ได้หลายอยู่พอแกงอยู่มาเอาในยายเด้อ
ทึงปูทึงปลาเข็งพี่น้อง
เทิงปูเทิงปลาเค็งเทิงปลาดุกเด้อจ้าเด้อได้หลายอยู่
อืม โคนกันพี่น้องปลาคอ
อืม ยายกะสิจบคลิปเด้อจ้าเด้อ ยายกะสิจบคลิปไปเพียงแค่นี้เลยจ้าคลิปยามรอบขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ใช้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยเด้อจ้า แฟนคลับสุผู้สุคนก็ให้สุขภาพแข็งแรงให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้ารักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า